จากวันนั้นที่เธอกับฉันเคยฝันร่วมกันสองเรา ใจยังเฝ้า
ที่นี่คือเกาะเต่านะครับอ่าวลึกนะครับ ของเกาะเต่า เดี๋ยวมาดูเพื่อนๆของผมนะครับ
แต่ห่วงใยซึ่งกันและกัน แต่ว่าฉันมีเหตุผล ที่ยังคงค้างในใจ อยากให้รู้ว่าฉันยังรักเธอมันไม่คลาย
รอบที่สองค่ะรอมานานเป็นเดือน
พวกนั่งอยู่บนเรือ อุ้ย มาจากที่ไหนกันนะครับเนี่ย
ยะลาค่ะ
คนข้างบ้าน
สวยงามมาก
เขาบอกตอนบ่ายคลื่นอาจจะน้อยกว่านี้ ไม่ไหวอ่ะอย่างเงี้ย
ห้องน้ำ
ที่เขาซิกกระจกอะไรหมดเลย
จ้าเอ๋ ห้องน้ำ
ใช่ใช่ห้องห้
ห้องน้
ห้องน้ำลายเดียวกันเหรอ ลายของเขาเนี่ย เนี่ยถ้ามึงไม่พอใจอะไรมึงว่านะ ไอ้เต่าทีนี้ถ้าถ้ามันน้อยใจอีกนะ
เขาอาบ เขาอาบน้ำตรงนี้มันเห็นอยู่แล้วไง
เหรอครับ
ครับได้ยินไหม
เรา บัดนี้ก็ เหล่าแก๊งซ่า แก๊งซ่าป่วนเมืองนะครับได้ลงมาจาก ที่พักแล้วนะครับ จะทำการเล่นน้ำนะครับเนี่ย นำทีมโดยตั้มสุดยอดนะครับ ตามหลังด้วยเต่าสุดทีมนะครับ
เย้
แล้วก็น้องปอ สุดซึ้งนะครับ
สวยสิ
เอาสุดสวยนะครับ แต่ที่ ดูลูกทีมของผมนะครับ โอ้โห
ขนไปฟังขนขึ้นเรือ
ตั้มเหยียดกิ้งนะเว้ยอดกินกันหมดเลย
พี่เต่าไว้ไว้
ลูกทีมพร้อมไหมยัง
ใช่แล้ว
เราอยู่กันบนเรือแล้วนะครับ
พี่คะ
โอ้โห
ฝากใส่พวกนี้อะค่ะ
เราจะไปท่องเที่ยวรอบเกาะนะครับ ดูความสวยงาม ของอ่าวลึกนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะอ้วกบ้าง ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะอ้วกว่าวันนี้ ที่พักของเราเลยครับ โอ้โหสุดยอดมาก ร้านลุงกับป้านะครับ เดี๋ยวยุ่งกับแก
ยืนมองกันไหม
ใครยืนมอง
ลุงกับป้า
ไหน
เอ๊ะ
เมื่อกี้แล้วนะ
น้องบิวอย่าไปอย่าไปเหยียบนะ มีเยอะ โดยปะการัง
เห็นไหมครับฝูงปลาโอ้โห เยอะมากเลย ดูคู่สามีภรรยานะครับเอาใจกันเหลือเกินนะครับ
ขอขนมปังแผ่นหนึ่ง
อะไรนะ
ฝากขอขนมปังแผ่นหนึ่ง ฝากพี่ไปด้วย
ใจบุญอีก <laughs> ปลาตามเลยครับคิดดูความที่ใจบุญ
ไม่ต้องโยนแล้ว ไม่เอามันต่อ ไม่เอาแล้วเนี่ย
เต็มเลยอ่ะล้อมพี่เต่า น่ากลัว เหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครให้อาหาร อยาก
นี่มาตอนเช้าไอ้มันกำลังหิวอยู่
ตอนบ่ายเริ่มอิ่ม
ไม่ต่อ
เหมือนไม่ค่อยได้กินเลย ไม่อยากเลย
โอ๊ย
ครับหนีปลานะครับ เงือกหนุ่มชาวพิจิตรเอาไม่ใช่ครับ
วันสุดท้ายที่ยังมีฉันเธอจงเชื่อใจ จะไม่รักคนใดเพราะใจมีแต่เธอแม้ว่าฉันจะต้องจากไกลแต่ในใจยังคิดถึงเธอ